สวัสดีครับก้าวหน้าสจโต้งปราจีนครับผม ดีใจครับที่ว่าได้มีโอกาสได้เจอน้องรถถังอีกครั้งครับผมเพราะว่าเคยเจอกันมาแล้ว เมื่อครั้งที่แล้วก็เป็นเราที่ได้รับชัยชนะก็ไฟนี้ก็เป็นโอกาสที่ดีที่ให้น้องรถถังได้แก้มือครับผมเคยชนะที่ราชดำเนินครับก็เราใช้จังหวะฝีมือนี่แหละครับผม ก็สภาพร่างกายตอนนี้ก็ประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับผมก็ต้องเตรียมตัวไปให้ดีครับเพราะว่าเราก็ประมาทคู่ชกไม่ได้เพราะน้องเขาสภาพร่างกายดีมากครับผม จุดแข็งของน้องคือน้องเป็นมวยบู๊ดุดันครับผม แต่จุดด้อยก็คือบางจังหวะเขาอาจจะเข้าจังหวะหลวมไปหน่อยบางทีอาจจะโดนโดนอาวุธเราได้ครับ ก็วันที่ห้าตุลานี้ครับฝากไปเชียร์นะครับศึกใหญ่กับ อาร์ วัน ยูฟ่านะครับอยากให้ เอฟ ซี ก้าวหน้าและแฟนมวยทั่วประเทศอย่าลืมติดตามเชียร์กันนะครับผม ก็อยากฝากถึงน้องรถถังนะครับซ้อมมาให้ดีและเจอกันแน่นอนวันที่ห้านี้ครับผม